ครับสวัสดีครับ ท่านผู้บริหารและคณะครูที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ครูอัซมิงนะครับก็ได้มาอยู่ที่ นะครับสกรหรือกศนนะครับอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นเกียรติอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้ถูกรับเชิญนะครับให้มา ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสีขาวนะครับ ระดับเงินให้กับกศนอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับ ซึ่ง การขับเคลื่อนในวันนี้ถือว่าจะต่างกับทุกครั้งที่ไปขับเคลื่อนมานะครับ เนื่องจากว่าการดำเนินงานของสังกัดกศนเนี่ยจะไม่เหมือนกับสังกัดอื่นนะครับ เนื่องจากว่า โรงเรียนกับห้องเรียนเนี่ยจะอยู่คนละที่กันนะครับดังนั้นการดำเนินงานก็จะ ต่างไปจากสังกัดอื่นเลยนะครับดังนั้น วันนี้ถือว่า กศนอำเภอรามันจังหวัดยะลาถือว่านะครับเป็นการ จัดอบรมที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าต้องได้รับการแนะนำนะครับวันนี้กศนก็ จะมาให้คำแนะนำให้กับกศนในการดำเนินงานนะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ต้อง ชื่นชมผู้บริหารของกศนอำเภอรามันนะครับที่ ได้จัดอบรมนะครับก่อนเปิดเทอมเพราะว่าโครงการโรงเรียนสีขาวเนี่ย จะมีการ ดำเนินงานนะครับ เป็นปีการศึกษานะครับอบรมก่อนเปิดเทอมพฤษภานี้เปิดเทอมก็จะได้เริ่มเลยนะครับ นี่เป็นการวางแผนที่ดีนะครับของผู้บริหารของกศนอำเภอรามันนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับนั้น และวันนี้นะครับแล้วครูสมิงก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศการอบรมของกศนอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ จอนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ครูสมิงนะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้ถูกรับเชิญนะครับให้มา ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสีขาวระดับเงินนะครับให้กับกศนอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับ ก็ถือว่าเป็น งานที่ สำคัญนะเนื่องจากว่า กศนสังกัดกศนเนี่ยครูมิงไม่เคยขับเคลื่อนให้นะที่นี่เป็นที่แรกนะครับที่ได้มา ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสีขาวให้กับกศนนะครับ ซึ่งการดำเนินงานของกศนจะต่างกับสังกัดอื่นๆนะครับ เพราะว่าโรงเรียนกับห้องเรียนอยู่คนละที่กันนะครับ แต่ก็มีวิธีการดำเนินงาน วันนี้ก็ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้มาให้ความรู้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ครูอัซมิงก็ได้มีโอกาสนะครับมา ขับเคลื่อนนะครับโครงการโรงเรียนสีขาว ระดับเงินนะครับให้กับกศน.อำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ ได้มาทำหน้าที่ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งกศน.เนี่ยเป็นที่แรกเลยนะที่คุณมิงได้มาขับเคลื่อนให้กับสังกัดกศน.เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะไปขับเคลื่อนให้กับสังกัดสพท.
ก็คือหลักๆที่แบ่งไว้ก็คือจะมีครูตำบลจะอยู่ประจำตำบลทุกคนนะคะ
นะครับก็ตรงนี้ เป็นช่วงปฏิบัติการนะครับช่วงเช้าก็ให้ความรู้เชิงทฤษฎีไปแล้ว นั้นช่วงบ่ายก็จะเป็นในเรื่องของ เชิงปฏิบัติการก็ให้ แต่ละตำบลนะครับกศน.แต่ละตำบลได้ออกแบบงานต่างๆของห้องเรียนสีขาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน ก็คึกคักนะครับเพราะว่ากศน.รามันเนี่ยมีทั้งหมด16ตำบลนะครับคุณครูก็ประมาณ70กว่าคนอยู่ก็ นะครับ เป็นไงครับได้ไหมนะครับโครงงานตรงนี้เป็นไงบ้าง ในส่วนของโครงงานที่ขาดไม่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่า15คะแนน หนังสือเล่มเล็ก มันเป็นใช่ เช่น ควรจะเป็นกิจกรรม ให้เด็กได้เข้าไปร่วมทำกิจกรรม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดพวกนี้ ใช่ ตลอดปีการศึกษา 15 คะแนนนะครับตรงนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไปประเมินมานั้นจะตกที่โครงงานเกือบหลายโรงเรียนเลยนะครับก็บางโรงก็ประมาทใส่เฉพาะปกโครงงานมาทีนี้ตัวโครงงานไม่ได้ใส่ งั้นมาแนะนำในครั้งนี้ก็ต้องใส่ให้ครบนะครับตัวโครงงานนี้ไม่ได้เลย ยิ่งคะแนนสูงด้วย15คะแนนตรงนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็น เชิงปฏิบัติการนะครับก็คุณครูก็จะมาศึกษาเอกสารที่คุณเมงได้เตรียมไว้ เป็นกิจกรรมห้องเรียนสีขาวนะครับเชิงปฏิบัติการก็ คุณครูได้มาศึกษาเอกสารหลักฐานที่เราต้อง มีนะครับ ในการดำเนินงานก็ต้องเก็บหลักฐานร่องรอยใส่ในแฟ้มงานเพื่อเตรียมในการประเมินของคณะกรรมการนะ
สี่ฝ่ายงาน
สี่ฝ่ายงานฝ่าย
แล้วเราก็ขายเดียวก็พอแล้วใช่ไหมมันเหมือนจะไม่
อันนี้ป.5 ไอ้นี่ป.6
เราก็ป.6
เป็นการมอบรางวัลในการทดสอบก่อนอบรมนะครับคุณครูทำได้หลายคะแนนเลย
ลำดับ3อาจารย์อัคบาค่ะ
เป็นการอบรมที่รู้สึกว่าคลึกครื้นสนุกสนานครับเพราะว่ามีคุณครูหลายท่านเลย สู้นะ โอเคนะครับพร้อมนะ1 2 3